อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ใน Cookie Run นะครับ ทำไมผมถึงไม่ถ่ายหน้าจอไอ้หน้าหลักนะฮะ เพราะว่า ผมตัดมานะฮะ ก็ ก็ โอ๊ย ไม่น่าพูดเลย ที่ผมตัดมาตรงนี้เพราะว่าด่านแรกๆมันก็ไม่มีอะไรนะฮะ มันก็อยู่เดิมๆไปมาไปมา เสียเวลาฮะ ตัดตรงนี้ดีกว่าผมว่า มาด่านนี้ดีกว่า มีคนถามผมด้วย ว่า เล่น เล่น เล่นไม่เก่งทำไมต้องแคสด้วย ผม ผมอึ้งครับ ว่าแทบจะทุกคลิป หรือแทบจะไม่ทุกคลิปก็ไม่รู้ เพราะว่า จำไม่ได้ว่าผม เอ่อ บอกเขาบอกใน อันนี้หรือเปล่า ว่า ผมกากก็อย่าว่ากัน แต่นี่มัน น่าจะจงใจนะ จะแคสทำไมเหรอ ก็ผมมีรายการเป็นของตัวเองครับ ก็ต้องบอกเลย นะฮะ ผมเป็นรายการของตัวเองฮะ ถึงเล่นไม่เก่ง เล่นไม่เก่งแต่ เล่นมันก็ไม่ เอ้ย ไม่ผิดนะฮะ มัน เล่นไม่เก่งแต่มันเล่นไม่ผิดมันก็ ไม่เกี่ยวนะ เป็นจังไดนี่ ตาย ไอ้ what the fuck ตายอีกแล้ว อืม นั่นไงเฮ้ย อ้าว เฉยครับ อืม อือหือ โบนัสไทม์หมี ช่วยชีวิต อือหือ ดูดิผมจะเล่นได้กี่ล้าน ฟื้นครั้งสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้นับเลย ชิงด้วย ได้กี่ล้านเอ่ย สี่ห้าล้าน โอเคก็ยังดี อันนี้ผมเรื่องของเพื่อนนะ ก็ ไม่มีอะไรมาก โอเค นี้มาเล่นของผมบ้าง เอาละ จอมยุทธ อืม โอเค โอ้ยไปไป ไม่มีอะไร โอเค อืม คอมโบเนี่ยใช้คอมโบอะไร อ้าวอ้าวยังไม่ได้เปลี่ยนคอมโบ เอาคอมโบไหนดี คอมโบนี้ไหม เอานี่ไง เอาคอมโบไหนดีครับอืม คิดยากเหมือนกันนะ คอมโบไหนดีอ่ะ จ้างครับ อันนี้ ไว้เนี้ยแหละเอาก็ได้ อืมเอาก็เอามา เราจะมาเล่นกันเลย เห็นไอ้จุดจุดสีขาวไหม เห็นจุดที่ผม เอามาแล้ว มาแล้วก็ไม่รอช้าครับ ถึงได้เล่นของผมบ้างครับ แหลกครับแหลก ผมขี้เกียจตัดต่อฮะ ไอ้หยดเลือดนี่เป็นอันละสามหมื่นใช่ไหม ที่ไปสืบมานะ ใช่ไหมสามหมื่นใช่ โอเคตรงนี้มันไม่ค่อยแหลกก็ยังดี ว่าแทบจะไม่มีคนใช้เน็ต อ้าว ชนครั้งแรกนะครับ ชนครั้งเดียว มันมีผลต่อด่าน หลังๆ โอเค ผมยังไม่ได้ไปถึงด่านในนี่แหละ ที่มี ซองห่อเหรียญอะ ไม่ถึงละ เอ้า โอ้ ตายแล้ว ไม่มีฟื้นคืนชีพซะด้วย อือหือ ผู้ดาวจบเลยครับ โอ้โห ไม่ได้เก็บสักอันแล้วผู้ดาว โอเค เล่นไปเรื่อยๆ อยากให้ได้สถิติใหม่ มากเลยตอนนี้ จบครับ โอ้โห เป็นไปได้ไงครับ โอ้ ตายครับ เรื่องนี้เร็วจะไม่ยุ่ง เร็วจะไม่ยุ่งเลยเด็ดขาด ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันนะที่ ส่วนใหญ่คนถ้า มองแบบผ่านๆมันก็จะ ชนนะ ถ้าเกิดใช้ตัวเนี้ยว่า บางทีมันผลิตผู้ดาวแล้วบางอันมันก็ไม่ระเบิด จริงๆนะเคยโดน เป็นจุดหนึ่งที่ อีกสามล้านเท่านั้น อีกสามล้านเท่านั้นครับผมก็จะ ทำลายสถิติตัวเองครับ แหลกครับแหลก นั่นครับโดนแล้ว เก็บขวดเลือดครับโอ้โห ไม่ทำลายสถิติตัวเองครับ ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้เลยครับ เสียดายครับโอ้ โอเคครับก็เล่นได้ยี่สิบห้าล้าน สำหรับคนเพิ่งเล่นเพิ่งเล่นใหม่ก็ ถือว่าใช้ได้ครับ ยังดีครับ โอเค โอเคครับ คนเพิ่งเล่นใหม่ เลเวลสิบเก้า อย่างผมก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ